来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テケテケテッテンテン。ピーピピピプペポガッチャモ。
เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาคณิตศาสตร์ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับเรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชรกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ในชั่วโมงคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันค่ะ นักเรียนมาดูที่หน้าจอกันนะคะ ในบรรทัดแรกเลย จะมีตัวเลข 246 บวก 154 เท่ากับ 400 ใช่ไหมคะ แต่นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ครูฝนจะทำเป็นสีเขียว สีส้ม และสีเหลือง ถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆในบรรทัดที่ 2 นะ ตัวเลข 400 ลบกับ 154 จะได้เท่ากับ 246 นักเรียนสังเกตไหม มันจะเป็นการสลับที่กัน แล้วมาดูอีกบรรทัดหนึ่ง ตัวเลขสีเหลืองๆ ลบตัวเลขสีเขียว ก็จะได้ตัวเลขสีส้ม ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายนะแล้วนะ ตัวเลขสีเขียวบวกตัวเลขสีส้ม จะได้ตัวเลขสีเหลือง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น สีเหลืองลบสีส้มก็จะได้สีเขียว หรือสีเหลืองลบสีเขียวก็จะได้สีส้ม เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างอันต่อไปกันดีกว่า ข้อต่อไป 413 บวก 237 เท่ากับ 650 เห็นไหมคะ เหมือนเดิมเลย สีเขียวบวกสีส้มจะได้สีเหลือง เพราะฉะนั้นในบรรทัดต่อมา สีเหลืองลบสีส้มก็จะได้สีเขียว และบรรทัดสุดท้าย สีเหลืองลบสีเขียวก็จะได้สีส้มนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ 650 ลบ 237 ก็จะได้เท่ากับ 413 เห็นไหมคะ 650 ลบ 413 ก็จะได้ 237 นั่นเองค่ะนักเรียน นี่คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ข้อต่อมาค่ะนักเรียน 125 บวก 130 เท่ากับ 255 นะคะ นักเรียนสังเกตเหมือนเดิมเลย สีเขียวบวกสีส้มได้สีเหลือง บรรทัดต่อมานะคะ 255 ลบ 130 เท่ากับ 125 ดูง่ายๆครูฝนทำสีไว้ให้แล้วว่า สีเหลืองลบสีส้มก็จะได้สีเขียว เพราะฉะนั้น ในบรรทัดต่อมา สีเหลืองลบสีเขียวก็จะได้สีส้มนั่นเอง สรุปความสัมพันธ์ง่ายๆนะคะ ว่า 125 บวกกับ 130 เนี่ยจะได้ 255 เมื่อเรานำเอาผลลัพธ์ มาลบกับ ตัวบวก ก็จะได้ตัวตั้ง หรือนำผลลัพธ์มาลบกับตัวตั้งก็จะได้ ตัวบวกนั่นเอง แต่ถ้าให้ดูเข้าใจง่ายๆนะคะ นักเรียนจำเป็นสีแบบที่ครูฝนทำก็ได้ ข้อต่อไป 564 บวก 265 เท่ากับ 829 นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สีเขียวบวกสีส้มจะได้สีเหลือง เห็นไหมคะ และ ความสัมพันธ์ของมันก็คือเมื่อเรานำเอาสีเหลืองหรือว่าผลลัพธ์ไปลบกับตัวบวกที่เป็นสีส้มก็จะได้สีเขียวออกมา หรือ เอาสีเหลืองไปลบกับสีเขียวก็จะได้สีส้ม เห็นไหมคะนักเรียน นักเรียนดูแล้วนักเรียนจะเข้าใจขึ้นเมื่อครูฝนเนี่ยใช้สีให้นักเรียนเห็นเลยว่าอ๋อพอ เราเอาผลลัพธ์ไปลบ ตัวบวกก็จะได้จำนวนตัวตั้ง เอาผลลัพธ์ไปลบตัวตั้งก็จะได้ตัวบวกนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ 297 บวก 601 เท่ากับ 898 เห็นไหมคะนักเรียน จำนวนสีเหลืองไปลบกับ จำนวนสีส้ม จะได้จำนวนสีเขียว และเมื่อเอาจำนวนสีเหลืองไปลบกับจำนวนสีเขียวก็จะได้จำนวนสีส้ม นะคะ ข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะ 540 บวกกับ 360 ได้เท่ากับ 900 เห็นไหมคะนักเรียน 900 ไปลบ 360 ก็จะได้เท่ากับ 540 และเมื่อ 900 ไปลบกับ 540 ก็จะได้ 360 นั่นเอง นี่คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะนักเรียน นักเรียนดูตามครูฝนแล้วก็สังเกตจากสีที่ครูฝนใช้ก็จะเข้าใจเรื่องของความสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้น เรามาทำแบบฝึกหัดกันสักนิดนะคะ เป็นการทบทวนความรู้ 154 บวก 480 จะได้เท่ากับ 634 เหมือนเดิมนะคะ สีเขียวบวกสีส้มจะได้สีเหลือง และบรรทัดต่อมาล่ะคะ สีเหลืองลบสีส้มจะได้สีอะไรเอ่ย และสีเหลืองลบสีเขียวจะได้สีอะไร เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย นักเรียนใช้กฎของความสัมพันธ์ นักเรียนก็จะได้คำตอบในข้อนี้นะคะ ข้อถัดมาค่ะ 500 บวก 165 เท่ากับ 665 ค่ะ 665 ลบ 165 จะได้เท่าไหร่ ดูง่ายๆนะคะ จำนวนสีเหลืองลบจำนวนสีส้มจะได้สีอะไร และเมื่อเอาสีเหลืองไปลบกับสีเขียวจะได้สีอะไรนะคะ คำตอบไม่ยากเลยค่ะนักเรียน เห็นปุ๊บตอบปั๊บแน่นอน มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ 702 บวก 100 เท่ากับ 802 นักเรียนจำหลักการง่ายๆ สีเขียวบวกสีส้มจะได้สีเหลือง แล้วสิ่งที่ครูฝนถามก็คือสีเหลืองไปลบกับสีส้มจะได้สีอะไรเอ่ย และสีเหลืองไปลบกับสีเขียวจะได้สีอะไร ถ้านักเรียนจำความสัมพันธ์ได้ นักเรียนจะตอบข้อสอบอันนี้ได้ง่ายมากเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว นักเรียนลองทำความสัมพันธ์ของการบวกและการลบง่ายๆ 3 ข้อนี้นะคะ เป็นการทบทวน ครูฝนไปก่อนนะคะ นักเรียน